ขายนี่ ซื้อซอยแหน่
โอ้ย ปิ้งไก่
ซื้อซอยแหน่
เดี๋ยวนะ อันจักบาท ถ้าเป็นเงิน
อันนี้ 50 พันนี่ ซื้อซอยแหน่นี่
50 พันนี่เป็นเงินบาทจักบาทเนาะจ้ะ
50 พันก็ประมาณ 80 บาทนี่แหละ
เดี๋ยวนะคะ
เอาไว้
บ่ซื้อบ่ได้บ่คะเนี่ย
บ่ได้แล้ว สิซื้อแล้วซื้อได้ดีเนี่ยนะ
เอาอันนี้ไม้หนึ่งจ้ะ
เออ
โอ้ยเนาะ บ่ซื้อก็บ่ได้ ปิ้งไก่สิแทงตา จ้า
ซื้อปิ้งไก่บ่ ปิ้งไก่
ปิ้ง ขายแนวใดเนาะจ้า
อันตัวนี้ 50 ตัว 50 อันนี้ 15 ซื้อซอยแหน่
อัน 50 บาทบ่คะ
ตั้งแต่เช้ามาที่ท่านขายนี่ ซื้อซอยแหน่
โอ้ย ปิ้งไก่
ซื้อซอยแหน่
เดี๋ยวนะ อันจักบาท ถ้าเป็นเงิน
อันนี้ 50 พันนี่ ซื้อซอยแหน่นี่
50 พันนี่เป็นเงินบาทจักบาทเนาะจ้ะ
50 พันก็ประมาณ 80 บาทนี่แหละ
เดี๋ยวนะคะ
เอาไว้ ไว้ ไว้
บ่ซื้อบ่ได้บ่คะเนี่ย
บ่ได้แล้ว สิซื้อแล้วซื้อได้ดีเนี่ยนะ
เอาอันนี้ไม้หนึ่งจ้ะ
เออ
โอ้ยเนาะ บ่ซื้อก็บ่ได้ ปิ้งไก่สิแทงตา จักบาทคะ
50 50
อันมีทอนอยู่บ่คะเนี่ย
บ่มี เอาสองไม้ซะเนาะ
โอ้
เอาสองไม้ สองไม้
สองไม้ละ
เอาสองไม้ มันจะบ่ได้ทอน
เอาสองกระสอบค่ะ
เออ เอามา มา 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 ขอบใจเด้อ ขอบใจเด้อ
จ้า จ้า จ้า